มาถึงแล้วร้านอาหารกลางวันของเรานะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านชิโอยากุระนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปกินโซบะกัน เข้ามาในร้านโซบะแล้วเนี่ยนะคะจะมานั่งกินเฉยๆเนี่ยโอ้โหก็คงไม่ใช่มื้ออาหารของพี่ตอนนี้อุ้มมาอยู่กับเซนเซแล้วซึ่งเขาก็จะเป็นคนสอนอุ้มทำโซบะนั่นเองในจังหวัดฟุกุชิมะนะคะในแถบที่บริเวณที่อุ้มมาเที่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าบริเวณไอซุแถวนี้นะเขาก็จะมีโซบะชื่อดังด้วยเหมือนกันซึ่งโซบะเนี่ยนะเขาก็จะเป็นเหมือนของที่เป็นของดังมีชื่อเสียงของเมืองซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านดังด้วยเหมือนกันก็จะมีเมนูพวกโซบะต่างๆหรือว่าใครที่เป็นนักท่องเที่ยวอยากจะมาลองเรียนทำโซบะก็ขึ้นมาที่ชั้น2มาทำได้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาโซบะที่เราเรียนนี่แหละลงไปทำเป็นอาหารกลางวันได้เลยจริงๆแล้วโซบะของญี่ปุ่นก็แทบจะเป็นเหมือนแบบเป็นอาหารที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่าตามที่สถานที่ต่างๆเนี่ยนะเขาก็อาจจะมีส่วนผสมหรือว่าจะมีพวกการนวดแป้งวิธีการทำที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวลองมาดูว่าที่นี่เนี่ยเขาทำยังไง
はい、です。はい、
こんにちは
こんにちは。はい。
はい
それではこれね、これがそばの素なんで、最初はこれをね、こうやってキュッキュッと潰してからこうやる。こうやって。そう。
はいวิธีการทำแป้งโซบะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนคล้ายๆกับที่อื่นนะแต่ว่าส่วนผสมหลักๆเขาก็คือการผสมแป้งต่างๆที่ไม่เหมือนกันแต่ละท้องถิ่นนั่นเองซึ่งอันนี้นะที่อุ้มมาทำเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนแบบรวบรัดเลยนะคะเพื่อนๆจะมีแป้งที่เขาผสมเอาไว้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอุ้มก็จะเอามานวดวิธีการนวดก็จะเอามาทำเป็นกลมๆเราก็โรยผงแป้งไปเสร็จแล้วก็นวดทำให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากนั้นเนี่ยใช้ไม้นวดแป้งเนี่ยเอามานวดทำเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมบางๆหลังจากที่นวดเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะเอามาพับหลายๆทบแล้วก็ใส่ผงแป้งลงไปอีกจากนั้นเนี่ยก็เอามีดมาตัดแต่ว่าเส้นโซบะเนี่ยเขาก็จะนิยมตัดเป็นเส้นเล็กๆนะ ได้แล้วอันนี้ก็คือการทำเส้นโซบะของที่นี่นะคะแต่ว่าไฮไลท์ของอุ้มเนี่ยก็คือการกินนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างชั้นหนึ่งเอานี้ไปกินกันให้อาริกาโตโกไซมัสตา ให้ มาเลยนี่คนเดียวกิน3ชาม <laughs> ไม่ใช่อันนี้ของพี่ทีมงานด้วยแต่ว่าอยากจะแนะนำเมนูต่างๆของที่นี่อันนี้ก็คือซารุโซบะอันนี้คือโซบะที่อุ้มทำเองนะ น่ากินเหมือนกันนะเขาก็จะมีเส้นโซบะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนน้ำซอสให้ เส้นอาจจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างนี่ก็คือรู้เลยว่าเป็นฝีมือพี่แน่นอน นี่นะ เอาเป็นว่าแป้งที่นี่โอเคนะ อุ้มว่าไม่เลี่ยน กำลังดีไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปเมนูที่2เนี่ยเขาเรียกว่าคาโมโซบะหรือว่าโซบะเป็ดนั่นเองอันนี้ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อนะของที่นี่ น้ำซุปแบบ ออกหวานหน่อยๆ แล้วก็กินกับพอเวลามันเป็นแบบใส่ลงไปในน้ำซุปร้อนๆแบบนี้นี่ทำให้เส้นโซบะมันนุ่มขึ้นอีกนิดนึงนะอ่ะเนื้อเป็ด ให้ดูเลย เป็ดนุ่ม นุ่มแล้วก็ คือไม่เหนียวเลยนุ่มแล้วก็อร่อยหนึบเลยคือกัดเข้าไปปุ๊บนี่มีความเปรี้ยวหน่อยๆเข้ากันมาก มาถึงอีกหนึ่งชามอันนี้นะก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่าคาเรโซบะเป็นน้ำซุปที่เป็นแบบ น้ำซุปแกงกะหรี่จะมีความเข้มข้น กลิ่นนี้เป็นกลิ่นแบบแกงกะหรี่ขึ้นมาเลยแล้วก็จะมีเส้นมีผักแล้วก็มีหมู ขอลองชิมน้ำซุปหน่อย เฮ้ยอันนี้โอเคอ่ะอันนี้นี่คล่องคอเลยใครที่ชอบออกรสชาติเผ็ดแล้วก็เข้มข้นหน่อยนะ อุมาสั่งอันนี้ได้ ไหนขอลองน้ำกับเส้นนิดนะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนที่กินอะไรแล้วชอบแบบเข้มข้น อันนี้ ผ่านเลยอุ้มว่าคาเรโซบะอร่อย นี่ก็คือเป็นกิจกรรมช่วงเช้านะคะที่อุ้มพาเพื่อนๆมากันเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวตอนนี้ขอกินก่อนนะ อันนี้น่ากินอะแต่ว่าของพี่เขาเดี๋ยวกลับไปกินจารุโซบะอันเดิมก็ได้ เสร็จจากที่เที่ยวต่างๆแถบไอสึในช่วงเช้านะคะ ตอนนี้อุ้มกำลังเดินทางกลับมาที่ Koriyama แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวไปถ่ายกันต่อเนี่ย อุ้มขอเปลี่ยนชุดแป๊บ ありがとうございました。ありがとうございます。こんにちは。เดี๋ยวขอขยับ มานั่งใกล้ๆตรงนี้ โอเค เพื่อนๆอาจจะงงแล้วก็สงสัยว่าอุ้มเปลี่ยนเป็นชุดที่เป็นชุดกิโมโนแบบนี้ แล้วก็เดินเข้าบ้านญี่ปุ่นเขามาเลยมาเจอผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นี่มาทำอะไรกันแน่ คือจริงๆ อุ้มอยากจะอธิบายแบบนี้นะคะ ที่ Koriyama เนี่ยนะคะเขามีเป็นเหมือนกับเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สามารถเปลี่ยนเป็นชุดที่เป็นชุดกิโมโนสวยๆแบบนี้ แล้วก็มาทำกิจกรรม เราสามารถใส่ชุดกิโมโนไปตามบ้านต่างๆ ที่เขารับสอนเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำหรือว่าจะเป็นเขียนตัวอักษรญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นฟันดาบก็สามารถเรียนได้ เห็นว่าเฮ้ยกิจกรรมแบบนี้นี่น่าสนใจนะ แล้วก็มีที่นี่ด้วย ก็เลยรวบรวมบรรดาอาจารย์เก่งๆ ทั้งหลาย 3 ท่านมาที่นี่เลย เพื่อที่จะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมทั้ง 3 อย่างนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์ทีละคนเลยละกันนะ นี่ที่ว่า คนนี้เป็นอาจารย์ที่จะสอนเต้นรำเราสามารถที่จะใส่ชุดกิโมโนแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเรียนการเต้นรำกับคุณครูคนนี้ได้เลย ส่วนอาจารย์ท่านนี้นะคะ จะเป็นอาจารย์ที่เขาจะสอนเกี่ยวกับวาดตัวอักษรญี่ปุ่น อาจารย์คนนี้นี่ก็จะเป็นอาจารย์ที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องของฟันดาบ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าอิไยโดะนั่นเอง ก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฟันดาบ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเรียนทั้ง 3 อย่างให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างกันเลยดีกว่า よろしくお願いします。การรำเนี่ยอาจารย์เขาก็จะสอนท่าพื้นฐานต่างๆนะคะ เช่นการเดิน การนั่ง การคำนับ จับพัด คลี่พัด ซึ่งท่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะใช้รำในงานพิธีการแล้วก็งานมงคลต่างๆค่ะ เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็คงจะเห็นอุ้มซ้อมไปแล้วเวลาเรียนต้องนั่งยังไงต้องทำมือยังไงก็เห็นไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะอุ้มก็จะ <laughs> ลองแสดงให้เพื่อนๆได้ดูก็แล้วกันแต่ว่าลำคนเดียวไม่น่าจะสวยนี่เรามาเป็นหมู่คณะเลยเดี๋ยวลองชมแล้วกันนะคะ ถึงแล้วร้านมื้อเย็นของอุ้มในวันนี้ชื่อว่าร้านโมโมเทเนื้อแบบลายสวยมาก ตายไปเลยอ่ะอร่อยมาก